ครับ กราบสวัสดีครับ องค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพ อปพสนะครับและภาคีเครือข่ายภาคประชาชนจากทั่วประเทศนะครับ ผมจะได้มาขออ่านแถลงการณ์นะครับสำคัญวันนี้นะครับ นับแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน อาณาจักรพึงอุปถัมภ์และคุ้มครองศาสนาจักร ตลอดเรื่อยมา ต่างพึ่งพาซึ่งกันและกัน ยังความสงบร่มเย็นของบ้านเรือนบ้านเมือง ดังที่ปรากฏในประวัติศาสตร์ของชาติไทย ปัจจุบันรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ยังบัญญัติให้เป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยให้มีหน้าที่พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พุทธและพระมหากษัตริย์ไว้ในมาตรา ห้าสิบ ทั้งยังกำหนดให้รัฐมีแนวนโยบายจัด ต้อง ให้ความอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนา รวมทั้ง ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาและการเผยแผ่หลักธรรมของพระพุทธศาสนาเถรวาท เพื่อให้เกิดการพัฒนาจิตใจและปัญญา และต้องมี มาตรการและกลไกในการป้องกันมิให้มีการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนา ไม่ว่าในรูปแบบใด และพึงส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนมีส่วนร่วมในการดำเนินมาตรการ หรือกลไกดังกล่าวด้วย ดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา หกสิบเจ็ด การปรากฏณปัจจุบันขณะนี้ว่า ได้เกิดความไม่ ไม่ปกติสุขขึ้นในหมู่สมมุติสงฆ์ ยังจัดนำความเสียหายความเสื่อมศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา ด้วยหมู่สงฆ์จำนวนไม่มากนัก เสมือน ปลาตายในตะข้อง แม้ตัวเดียว หากแต่ส่งกลิ่นเหม็น เน่าเหม็นไปทั้งตะค่อน เพื่อการมีส่วนร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาให้มั่นคง ยั่งยืนสืบไป พุทธศาสนิกชนอันประกอบด้วยพุทธบริษัทสี่ อีกทั้งองค์กร มูลนิธิสมาคม พระพุทธศาสนาทั่วประเทศนำโดย องค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพอปพส ขอนมัสการกราบเรียนเสนอแนะแนวทางแก้ไขภัยพระพุทธศาสนา เร่งด่วนดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง อนุมัติส่งเสริมให้มหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่งคือ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมจล และ มหามงกุฎราชวิทยาลัยมมล ทั้งส่วนกลาง และ วิทยาเขตเปิดสอนหลักสูตร คณะพุทธศาสตร์สาขา พระวินัยปิฎก แก่พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาโท ประกาศนียบัตรบัณฑิตและปริญญาเอกเพื่อผลิตบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถสนองงานนโยบายของมหาเถรสมาคม คณะสงฆ์และรัฐบาลในการดำเนินกิจกรรมด้านพระพุทธศาสนา ข้อสอง ปรับปรุงโครงสร้างมหาเถรสมาคม แบ่งเป็นห้าคุณสมบัติ ดังต่อไปนี้นะครับ กอไก่ กรรมการเถรสมาคมผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาธรรมเก้าประโยคปทเก้า ขอไข่กรรมการเถรสมาคมผู้สำเร็จการศึกษา พระพุทธศาสตร์สาขาพระวินัย ขอควายกรรมการเถรสมาคมผู้สำเร็จการศึกษา พระพุทธศาสตร์สาขาพระอภิธรรม งองู กรรมการเถรสมาคมผู้สำเร็จการศึกษา พระพุทธศาสตร์สาขาพระไตรปิฎก จอจาน กรรมการเถรสมาคมผู้สำเร็จการศึกษา พระพุทธศาสตร์สาขาวิปัสสนาภาวนา ข้อสาม ปรับปรุง หน้าที่อำนาจสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติให้เหมาะสมกับยุคสมัย เพื่อคุณสมบัติเจ้าหน้าที่ทุกตำแหน่ง ต้องนับถือศาสนาพุทธเท่านั้น เพื่อตอบสนองงานของมหาเถรสมาคม และพระพุทธศาสนา มิให้เกิดปัญหาดังเช่นกรณีเงินทอนวัด ได้อย่างเหมาะสม ข้อสี่ ปรับปรุงโครงสร้างอำนาจหน้าที่ เพิ่มกิจกรรมพระพุทธศาสนา เข้าสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นกระทรวงพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม เพื่อเป็นกลไกและมาตรการในการป้องกัน มิให้มีการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนา สนองแนวนโยบายแห่งรัฐหมวดหกมาตราหกสิบเจ็ด แห่งรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทย ข้อห้า การดำรงตำแหน่งมหาเถรสมาคม ควรมีวาระครั้งละห้าปี ทำให้งานของพระพุทธศาสนามีความต่อเนื่อง และควรมีอายุ หกสิบห้า ปี แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี ข้อ หก เพื่อให้เกิดความมั่นคงของพระพุทธศาสนา สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เดิมทีนั้นขึ้นต่อนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีมอบอำนาจให้รัฐรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ทำให้สำนักงานพระพุทธศาสนาไม่มีความมั่นคง จงควรขึ้นต่อสำนักพระราชวัง ข้อ เจ็ด เพื่อให้งานพระพุทธศาสนามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในการพิจารณาแต่งตั้งอำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ต้องมีตัวแทนมหาเถรสมาคมร่วมกับสำนักพระราชวัง ข้อ แปด ให้ยกเลิกมติมหาเถรสมาคมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าด้วยการห้ามพระภิกษุเป็นที่ปรึกษา กรรมาธิการ อนุกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา ข้อ เก้า ให้ผู้ที่สอบเข้ามาเป็นบุคลากร บรรจุตำแหน่งเป็นข้าราชการในสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจะต้องเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนาเท่านั้น และหรือต้องสอบได้นักธรรมชั้นใดชั้นหนึ่ง ข้อ สิบ ให้รัฐบาลและมหาเถรสมาคม รับรองดูแลและสนับสนุนแม่ชีและภิกษุณีในประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันมีสถิติในประเทศไทยจำนวน สามแสน กว่าคน ควรให้มีการสนับสนุนดูแลอย่างเป็นระบบให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นไทย สิบเอ็ด การตรวจสอบบัญชีทรัพย์สิน บัญชีการเงินในทางพระพุทธศาสนา ไม่ควรสอบไม่ควรตรวจเฉพาะพระพุทธศาสนาเท่านั้น รัฐควรตรวจสอบการเงิน การบัญชีทุกศาสนาในประเทศไทย ไม่เลือกปฏิบัติเฉพาะพระในทางพระพุทธศาสนาเท่านั้น ข้อ สิบสอง ผู้ที่จะเข้ามาตรวจสอบทรัพย์สิน บัญชีการเงินในทางพระพุทธศาสนา ต้องเป็นคนที่รู้เรื่องพระพุทธศาสนา เป็นหน่วยงานที่เชื่อถือได้ มีเจตนาเพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ข้อ สิบสาม ตำแหน่งเจ้าคณะภาค รองเจ้าคณะภาค ดำรงตำแหน่งคราวละหกปี จากเดิม วาระละห้าปี มีวาระเท่ากับตำแหน่งจุฬาราชมนตรีของศาสนาอิสลามในประเทศไทย ข้อ สิบสี่ การโอนที่ดินของวัดร้าง และการทำผาติกรรม ที่ธรณีสงฆ์ในทางพระพุทธศาสนา จะต้องทำผาติกรรมให้กับพระพุทธศาสนาเท่านั้น ห้ามมิให้กระทำการผาติกรรม แก่ศาสนาอื่น ข้อ สิบห้า พระสงฆ์เป็นที่ปรึกษาด้านกิจกรรม ด้านกิจการพระพุทธศาสนา แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด ในอำเภอ มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละหกปี ข้อ สิบหก การจับพระสึกลาสิกขาบทเมื่อถูกกล่าวหาเป็นจำเลย เบื้องต้นตำรวจจะจับพระสึกทันทีโดยอ้างว่ากลัวหลบหนีจะทำลายพยานหลักฐาน ซึ่งควรมีอัยการ มีผู้พิพากษาและเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ในพื้นที่ ร่วมพิจารณาทุกครั้งไป ตำรวจจะทำการโดยลำพังมิได้ กรณีพระราชาที่ถูกกล่าวหา จะต้องมีการกราบบังคมจะต้องมีการกราบ บังคมทูลให้มีพระบรมราชานุญาต ข้อ สิบเจ็ด ข้าราชการประจำและข้าราชการฝ่ายการเมือง ที่ลาเพื่ออุปสมบทเกินสามเดือน ให้ถือว่าเป็นการลาราชการ ไม่ถือว่าขาดสมาชิกภาพ ข้อ สิบแปด กฎหมายรัฐธรรมนูญพระราชอาณาจักรไทยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตราหกในมาตรา เก้าสิบหก ได้กำหนดให้พระภิกษุสามเณรในทางพระพุทธศาสนาไม่มีสิทธิ์การเลือกตั้งถือว่าเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของความเป็นไทยที่ควรจะเป็น ข้อสิบ ข้อ สิบเก้า ข้อสุดท้ายนะครับเพื่อป้องกันและแก้ ความสับสนเรื่องการบริหารโรงเรียนวัดในประเทศไทย ควรให้มี ผู้อำนวยการอยู่ในโรงเรียนที่สังกัดอยู่ในวัด ต้องเป็นชาวพุทธเท่านั้น เพื่อความเป็นเอกภาพ และมีประสิทธิภาพ ในการบริหารงาน ขอนมัสการด้วยความเคารพอย่างยิ่ง นะครับนายประพันธ์กิติฤดีกุล เลขาธิการองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพอปปสครับ จึงเรียนมาทราบครับขอบคุณครับ